ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องล้างมือให้บ่อย วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด
กระชายขาวขายดีทำตลาดชายแดนคึกคักโดยเฉพาะคลองหาดจังหวัดสระแก้ว หลังจากที่มีข่าวลือว่ากระชายขาวสามารถรักษาโรคโควิด -19 ได้พ่อค้าแม่ค้าชาวไทยแห่กันซื้อกระชายขาวกัมพูชาทางด้านชายแดนจังหวัดสระแก้ว ซึ่งมีราคาถูกกว่ากระชายไทยมาก เปิดตลาดเพียง 2 ชั่วโมงขายเกลี้ยง ขณะที่พ่อค้าแม่ค้าคนไทยบอกว่ากระชายขาวไทยกับกระชายขาวกัมพูชา
ตูดหน่อย
มีคุณสมบัติเหมือนกัน แต่แตกต่างที่ราคาเท่านั้น เช้าของวันนี้ที่ตลาดจุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดินอำเภอคลองหาดจังหวัดสระแก้วบรรดาพ่อค้าแม่ค้าชาวไทยทั้งในพื้นที่จังหวัดสระแก้วและจังหวัดอื่นๆ ต่างก็เดินทางมาหาซื้อกระชายขาวในตลาดดังกล่าวกันอย่างคึกคัก โดยมีพ่อค้าแม่ค้าทั้งคนไทยและคนกัมพูชา จะนำเอาทั้งกระชายขาวของไทยและของกัมพูชามาวางจำหน่ายในราคาที่แตกต่างกันมาก โดยกระชายขาวของไทยจะจำหน่ายอยู่ในราคากิโลกรัมละ 120 บาท ส่วนกระชายขาวกัมพูชาจะจำหน่ายอยู่ในกิโลกรัมละ
เจ๊ซื้อไปทำอะไรครับเนี่ย
70-80บาทจึงทำให้พ่อค้าแม่ค้าคนไทยที่เดินทางมาจากพื้นที่จังหวัดอื่นๆ เลือกซื้อเฉพาะกระชายขาวกัมพูชาเท่านั้น ซึ่งขณะนี้มีจำนวนน้อยลงเนื่องจากพ่อค้าแม่ค้าเข้ามาซื้อเป็นจำนวนมาก ขณะที่แม่ค้าขายน้ำกระชายในพื้นที่อำเภอวังน้ำเย็นบอกว่า หลังจากที่รู้ข่าวว่ากระชายขาวมีสรรพคุณสามารถต้านโรคโควิด -19 ได้ ตนจึงเข้ามาหาซื้อกระชายขาวที่ตลาดจุดผ่านแดนถาวรบ้านเขาดิน โดยจะซื้อวันละประมาณ 5-10 กิโลกรัม เพื่อนำไปปั่นปรุงรสเป็นน้ำกระชายบรรจุใส่ขวดแช่เย็นขายทางออนไลน์ในราคาขวดละ 35 บาทโดยมีลูกค้าเข้ามาสั่งซื้อเป็นจำนวนมากทำให้ตนมีรายได้ช่วงนี้มากพอสมควร
มันเหมือนกับกระชาย
แต่ระยะนี้กระชายขาวเริ่มหายากเพราะมีคนมาซื้อกันมาก ถ้าต้องการซื้อกระชายขาวกัมพูชาในตลาดแห่งนี้ จะต้องเดินทางมาแต่เช้ามืดจึงจะได้ เพราะหากมาสายเกิน 8 นาฬิกากระชายขาวในตลาดจะหมดเกลี้ยงไม่มีเหลือ
อ๋อที่กำลังฮือฮากันอยู่นี่นะ
ไม่ใช่หรอกครับ
หรือทำมาตลอด
เฮ็ดกินนี่แหละ
ทำกินเอง
เออทำกินเอง
เพราะตอนนี้เขาบอกมันต้านโควิดได้เหมือนกับฟ้าทะลายโจร
เออนั่นแหละ คนขายไปครึ่งคนแล้วค่ะ
แม่ค้านี่อารมณ์ดี เอากินกระชายไปก่อนป้า เขาบอกกระชายมันช่วยได้ตอนนี้ พี่เข้ามาตั้งไกลนะนุ่นจันนุ่นอ่ะ แถวจันไม่มีเหรอพี่
มี
แต่แพง
ก็แพง
เท่าไหร่แถวจันตอนนี้
ก็ถ้าเป็นของไทยอ่ะส่วนมากของไทยก็150 ถ้าเป็นของไทยนะ
อ๋อ
ที่นี่ก็120
เออยาวๆสวยๆเนี่ย นี่ยาวๆเออ
ออนค่ะออนถุงละ100ค่ะขายขาดทุนค่ะ
โลเท่าไหร่เนี่ย
โลละ100ค่ะ
โลละ แล้วไอ้นี่กระชายไทยกับเขมรมันเหมือนกันไหม
เหมือนกันนะพี่
เหมือนกันเหรอ
เพราะว่าพี่เขาก็รับไปขายโน่นแหละ
เหรอ มันก็พันธุ์เดียวกันเนาะ
ใช่
ครับพี่ โควิดไหม
ไม่กลัวค่ะ
เพราะอะไรไม่กลัวป้า
ถ้ากลัวโควิดเราก็อดตายอ่ะ
แล้วตอนนี้เขาบอกว่ากระชายมันช่วยต้านโควิดได้เนี่ย ป้าว่ายังไง
ป้าก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน
เออกินไหมปกติป้าก็กินอยู่แล้วเนาะ
กินจ้ะ
ไม่ใช่ของเธออะ
ค่ะ
ตรงนี้เนี่ยซื้อกระชายไปทำน้ำกระชายตรงขายตรงไหน
อ๋อเขตวังน้ำเย็นค่ะ
เขตวังน้ำเย็น ขายดีไหม
ก็เริ่มมีออเดอร์เรื่อยๆค่ะ <laughs> เขาก็บอกว่ามันมีสรรพคุณต้านโควิดอะไรอย่างเงี้ยค่ะ รักษาแบบมันเป็น เขาเรียกอะไร ราชาของสมุนไพรไทยเลยแหละ
เราก็หันมาทำตรงนี้
ทีมข่าว AEC TV Channel รายงาน
ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องเว้นระยะห่าง วัคซีนสู้โควิด ฉีดวัคซีนแล้วยังต้องสวมหน้ากากป้องกัน วัคซีนสู้โควิด